สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวรถยนต์มือ 2 คัดคุณภาพเกรด A นะครับ ที่ซอยเสรีไทย 64 มีนบุรีกรุงเทพวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ต้นยูสคาร์นะครับมีรถน่าใช้งานรุ่นไหนกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มีทั้งเก๋งอีโคคาร์นะครับที่นำมาเสนอกันนะครับ หลายค่ายหลายแบรนด์เลยนะครับน่าใช้นะครับรถสวยใช้งานน้อยนะครับแล้วก็รถกระบะนะครับราคาประหยัดราคาย่อมเยานะอย่าง Mazda BT 50 Pro คันนี้นะครับปี 2015 เกียร์ธรรมดาราคาแค่ 300,000 กว่าบาทนะได้ 4 ประตูยกสูงมาพร้อมหลังคาแคลิบอยนะคันนี้เพิ่งหลุดจองนะครับลูกค้านะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเราทำมัดจำคืนเรียบร้อยนะครับแล้วก็เอามาอัปเดตรีวิวใหม่นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่พลาดตอนแรกไปนะฮะจองไม่ทัน วันนี้ยังทันนะครับวันที่ 26 นะครับ 26 ตุลาคมนะครับแล้วก็มีรถเก๋งอย่างตัวรถเก๋งซิตี้คาร์นะครับที่เป็นตัว Mazda Nissan Almera นะครับ Nissan Almera คันนี้นะครับคุณผู้ชม 1.0 VL Turbo 2021 สวยๆเลยชุดแต่งครบนะครับสีขาวมุก แล้วก็ City 1.0 RS Turbo 2020 นะครับนี่ครับ Honda City 1.0 RS Turbo เรียกว่าเป็นตัวท็อปเลยนะฮะคุณผู้ชม สวยๆเลยมาพร้อมชุดแต่งไฟหน้าเป็น Full LED แล้วก็ค่าย Toyota ก็จะเป็น Toyota Yaris นะคันนี้เป็นตัว Hatchback 5 ประตูนะครับ Toyota Yaris นะครับนี่ครับ Yaris ตัว 1.2 Sport Auto 2020 สีดำนี่ครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยๆน่าใช้งาน วันนี้ผมเอามาเป็นโมเดลก็คือรถเก๋งที่เป็นตัว City Car นะครับหรือตัว Eco Car เนี่ย3คัน แล้วก็รถกระบะที่หลุดจองนะครับอย่างตัว Mazda BT 50 Pro คันนี้น่าใช้งานมากๆ ราคาเพียง 345,000 บาท ได้ 4 ประตูยกสูงหลังคาแคลิบอยมีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ นี่ครับ แอร์หลังสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับคันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ มีแอร์หลังนะครับ ตรงแคลิบอยด้านหลังนี้ สามารถเอาที่นอนปิกนิกมาวางนอนได้เลยครับ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะ สวยๆเลยครับคันนี้ แอร์หลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับคุณผู้ชมใช้งานได้ปกติเลยสำหรับแอร์หลัง นะครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับรถสวยน่าใช้งานครับ นี่ครับแล้วก็มีคันเข้าใหม่มาด้วยนะ ตัว High Racer Mazda BT 50 Pro คันนี้เข้ามาใหม่นะครับ วันนี้รอปรับสภาพนะครับ สภาพแรกเข้าใหม่เลยคันนี้เป็นตัวปี 2020.21 นะ เป็นตัว 1.9S นะครับเป็นตัว High Racer Mazda BT 50 Pro คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัวหน้าใหม่ เป็นตัวหน้าใหม่คันนี้สภาพนะครับ เดิมๆนะครับ ก่อนปรับสภาพนะคันนี้นะ เป็นตัวหน้าใหม่เลยครับก็จะมีเก็บงานนะครับริ้วรอย ต่างๆนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนครับคันนี้หน้าใหม่ นะครับ BT 50 Pro High Racer 1.9 SMT ปี 2020.21 ราคา 485,000 บาท และคันนี้เป็นตัวหน้าปี 15 คันนี้คุ้มนะครับ 300,000 กว่าบาท 345,000 บาท น่าใช้งานมากๆคันนี้ นะครับ รถสวยการันตีโครงสร้างเดิมนะครับ นี่ครับ เริ่มต้นที่คันไหนก่อนดีครับคุณผู้ชม มาเริ่มต้นที่ตัว City Car ก่อนละกันนะ นี่ครับ ที่เป็นตัว Almera นะครับ Nissan Almera นะครับ คันนี้เป็นตัว 1.0 VL Turbo 2021 นะครับ ราคา 425,000 บาท ปี 2021 นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นตัว VL นะตัว VL Turbo 1.0 เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตัวท็อปเลย รถสวย คันนี้รถสวยนะครับ น่าใช้งาน นี่ครับ ด้านข้าง หล่อๆเลย สเกิร์ตรอบคันนะครับ สีขาวมุกมือจับเป็น Kevlar ดำ นะครับ มือจับเป็น Kevlar ดำแล้วก็ นะครับ ดักมาสปอยเลอร์ด้านหลังเป็นดำเงานะครับ กรอบไฟนะครับ เป็นดำเงาสวยงาม สเกิร์ตรอบคันครับ diffusion ด้านหลังก็จะเป็นดำด้านตัดด้วยคิ้วสีแดงนะครับ ตัวนี้เป็นตัว VL Turbo นะครับ ตัว VL Turbo นี่ครับ รถสวยนะครับ มือจับเป็น Kevlar แบบนี้ครับคุณผู้ชม ครับ มือจับเป็น Kevlar สวยๆเลยแบบนี้นะครับ นี่ครับ ราคาหน้าป้าย 445 นะครับ เราขายเพียงแค่ 425,000 บาทนั่นเองนะครับ เลขไมล์ 40,000 กิโล ภายในเป็นเบาะ two-tone นะครับ เป็นเบาะผ้า two-tone ก็จะเป็นดำตัดด้วยปีกที่เป็นสีขาวขาวครีมนะครับ แบบนี้ นี่ครับ สวยงามตรงนี้ มือจับครอบ Kevlar มานะ ตัวกันลายเป็นครอบ Kevlar มาให้นะครับพวงมาลัยสวยงาม นะปุ่ม Engine Start ก็อยู่บริเวณคอนโซลเกียร์นะครับ นี่ครับจากราคา 445 เหลือ 425 ครับคันนี้ นี่ครับเลขไมล์ 41,570 กิโลเมตร ไมล์น้อยครับใช้งานไปแค่ 40,000 กว่าโลเอง นี่ครับเกียร์ออโต้นะครับจอ ต่างๆภายในสวยนะครับเบาะผ้าเดิมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ครบเลยกระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้ นี่นะครับรถสวยนะครับไมล์ 41,000 เองนะครับกระจกมองข้างแล้วก็ตัวมือจับนะครับครอบ Kevlar มาให้ด้วยนะครับใครสนใจคันนี้ก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ รถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ Nissan Almera นะครับ 1.0 VL Turbo 2021 นะครับไมล์ 41,000 สีขาวชุดแต่งครบเลยนะครับ นี่ครับหล่อๆเลยราคาเพียง 400,000 นะครับ 25,000 บาทจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ประมาณ 7-8,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ไม้หนึ่งคันนะครับนี่คือ Honda City 1.0 นะครับ RS Turbo ก็เป็นตัวท็อปปี 2020 ราคา 455 นะครับ 455 455,000 บาทนี่ครับกระจังหน้าดำโลโก้ RS แดงนะครับไฟหน้านะครับเป็น LED นะครับเรียกว่าเป็น Full LED เลยนะครับคุณผู้ชมรอคันนี้ นะใครที่เป็นสาวก Honda City นะครับเป็นเครื่อง 1.0 Turbo นะครับ เป็นเครื่อง 1.0 Turbo สีขาวมุกนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ได้สีขาวนะครับชุดแต่งดำกระจกหูดำ นะครับ ตัวรับสัญญาณด้านบนหลังคาเป็นแบบ shark fin ครีบฉลามดำเครื่องยนต์เป็น VTEC Turbo นะครับ 1.0 VTEC Turbo ด้านหลังนะครับ Diffusion Skirt ต่างๆก็ใส่มาแบบหล่อๆเลย ไฟท้ายหลังเป็น LED นะครับนี่ครับไฟท้ายเป็น LED โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับคุณผู้ชม Diffusion ด้านล่างนะครับนี่ครับจะเป็นลาย Kevlar นะครับเซ็นเซอร์กล้องถอย มีให้ครบเลยนะครับ City ก็เป็นรถเก๋งแบรนด์หลักยอดนิยมนะครับ455คันนี้ 455,000 บาท ผ่อนค่างวดฟรีดาวน์ 8,000 นะครับคันนี้ จัดฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 นะครับประมาณ 8,000 ภายในเป็นเบาะเดิมโรงงานเลยครับ นี่ครับ เบาะเขาเป็นเบาะ two-tone นะฮะปีกจะเป็นหนังส่วนตรงกลางจะเป็นกำมะหยี่ แล้วก็มีการเดินเส้นด้ายตะเข็บแดงแบบนี้นะครับ สวยงามเบาะหนังผสมกำมะหยี่ครับ สวยงามคันนี้ภายในหรูหรานะครับนี้นะครับ ที่พักแขนก็บุหนังตะเข็บด้ายแดงครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับ Honda City ก็เป็นรถ นะครับยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นกุญแจเป็น keyless นะครับมาพร้อมปุ่มกด Smart Entry นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มาพร้อมปุ่ม Engine Start เกียร์ออโต้นะครับนี่ครับระบบแอร์ เป็นแอร์ออโต้หน้าจอกล้องถอยเกียร์ออโต้ นี่ครับมีโหมด Econ มีโหมด Off Idling ให้ด้วยนะครับ เบาะสวยไม่มีขาดครับเบาะลูกผสมนะครับ ปีกจะเป็นหนังส่วนตรงกลางจะเป็นผ้ากำมะหยี่ตะเข็บด้ายแดง พวงมาลัยก็เดินตะเข็บด้ายแดงครับนี่ครับหุ้มหนังตะเข็บด้ายแดงนะครับพวงมาลัย แล้วก็ปุ่ม Engine Start มีไฟกระพริบด้วยนะครับกระจกไฟฟ้า4บานออโต้1บานฝั่งคนขับ คันนี้ราคานะครับเหลือเพียงแค่ 455,000 บาทนะครับ455คันนี้ใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ Honda City นี่ครับ Honda City คันนี้สวยงามนะ น่าใช้งานครับคันนี้ นะครับ สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือโทรเข้ามาที่เบอร์ 0950566926 ก็ได้นะครับสายตรงได้เลยนะครับ คันนี้ก็สวยนะคันนี้นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับสีขาวมุกตัดดำนะครับได้ลงตัวเลย สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถขอ ข้อมูลขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถยังว่างนะครับคันนี้ยังไม่ติดจองนะครับคุณผู้ชม นะฮะ สวยเลยคันนี้ City 1.0 RS Turbo นะครับ เป็นตัวซีดานนะครับ คันนี้เลขไมล์ก็วิ่งไปนะครับเพียงแค่ หลักหมื่นนะครับคุณผู้ชมโทษทีครับเลขไมล์110,000เลขไมล์110,000โล นะ112,000 โล นะครับปี 2020 ได้ตัว RS Turbo ด้วยนะครับสีขาวชุดแต่งครบเลย ราคา 455,000 บาทสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่ครับ แล้วก็มาอีกคันหนึ่งครับค่าย Toyota ครับเป็นตัว Hatchback 5 ประตู Toyota Yaris นะครับ 1.2 Sport นะครับคันนี้เป็นตัว 1.2 Sport นะครับปี 2020 สีดำหล่อๆเลย ไฟหน้า LED นะครับไฟ Daytime นะกระจังหน้าดำเงาตัดด้วยคิ้วโครเมียมตัวรถเป็นสีดำครับ สวยคันนี้สวยใครที่ชอบรถสีดำ คันนี้สีเงางามเลยนะครับริ้วรอยไม่มีนะครับคันนี้ล้อแม็ก เดิมโรงงาน นะร่องดำปัดเงา ขนาดไซส์ล้อแม็กนะครับให้มานะครับ ไซส์ล้อแม็กที่15อาจจะเป็น15ไหมครับคันนี้ ล้อแม็ก15นะครับ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ มาดูรอบคันกันนะครับ นี่ครับยางสวยยางปี นะ2023ยางปี 2025 ครับคุณผู้ชม ยางปี 2025 เลยนะครับยางกุดเยียร์ แต่ยางใหม่ด้วยยางปี 2025 นะครับล้อแม็กก็จะเป็นไซส์ 15 นิ้วนะครับ 15 นิ้ว ดิสเบรกหน้าด้านหลัง นะครับ เป็นแบบแฮชแบ็ก5ประตูนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเป็น 5 ประตูสปอยเลอร์มีให้นะครับ เปิดท้ายได้นะครับแบบนี้ มีตัวถาดรอง นะกันน้ำ พลาสติกกันน้ำให้ด้วย นะครับหลุมยางอะไหล่นี้จะมีเป็นชุดซ่อมยางนะครับไม่มียางอะไหล่ให้ รถรุ่นใหม่ๆน็อตเดิมนะ มีตัวถาดบังสายตาด้วยนะครับคุณผู้ชม สำหรับตัว 1.2 สปอร์ตเบาะจะได้เป็นเบาะหนังนะครับ มีการเดินตะเข็บเส้นด้ายสีน้ำเงินด้วยนะครับนี่ครับ เบาะสวยนะครับเบาะสวยเบาะหนัง นี่ครับมีการเดินตะเข็บเส้นด้ายสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับของเดิมโรงงานเลยสำหรับตัวเบาะนะครับ คันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ 399,000 บาท ราคาพิเศษเลยคันนี้399นะครับคุณผู้ชม399ใครสนใจรีบด่วนเลยคันนี้ นะครับ399ราคานี้นะครับ จองจัดไฟแนนซ์ภายในเดือนตุลาฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการให้ด้วย สนใจรีบด่วนเลย399ผมให้ราคาพิเศษเลยนะคันนี้นะ นี่ครับราคาหน้าป้ายคันนี้นะครับมาดูกัน ราคาหน้าป้ายนี่ครับ425นะ ราคาหน้าป้าย425คันนี้เราให้ราคาพิเศษเลย399จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน นะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับคันนี้รถสวยมากนะครับ รถสวยเลขไมล์นะครับเลขไมล์ก็วิ่งไปอยู่ประมาณ 50,000 กิโล นะเลขไมล์ 52,000นะครับเลขไมล์ 52,000คันนี้399ครับคุณผู้ชม ได้ตัว 1.2 Sport นะครับ Toyota Yaris นะครับเป็นตัว Hatchback 5 ประตู นะครับเครื่องยนต์ 1.2 นะครับคันนี้ 1.2 Sport เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ399ไมล์ 50,000 สนใจรีบด่วนเลยคันนี้สวยมากนะครับนี่ครับ แผงประตูต่างๆเนียนกริบเลยเรียกว่ารถสวยมากคันนี้สภาพสวยกระจกโคตรเดิมโรงงานหมดนะครับ399ฟรีจัดฟรีโอน นะครับคันนี้399ฟรีจัดฟรีโอนผ่อนค่างวดเริ่มต้นที่ 6,000 กว่าบาท นะครับ 6-7,000 นี่ครับฟรีดาวน์ได้เลยครับคันนี้ รถสวยพร้อมใช้งานนะครับ Toyota Yaris 1.2 Sport 399ฟรีจัดฟรีโอนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะตุลานี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการ สวยมากครับคันนี้ สนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาด่วนเลยนะ รถสวยๆนะครับ ใครมีโครงการจองรถนะครับอยากได้รถเก๋งแบบอีโคคาร์ นะครับที่เป็นแบรนด์หลักๆยอดนิยมรถสวยปีใหม่ๆใช้งานน้อยๆสภาพนางฟ้า ราคาย่อมเยาจับต้องได้ครับ399เองคันนี้ นะครับ สนใจก็สามารถขอรายละเอียดขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ยังมีรถมากมายอีกหลายรุ่นหลายคันให้เลือกนะครับ อย่างคันนี้ก็ รอส่งมอบนะครับสำหรับตัว D-Max X Series ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวหน้าข้าวหลามตัดปี 0910 เนี่ย รอส่งมอบลูกค้าซื้อสดนะครับรับรถวันที่ 29 นี้คันนี้ไปไวนะครับ Ford นะครับสีดำนะครับหล่อๆเท่ๆคันนี้ก็ยังว่างนะครับ 2.2 XLT นะครับ เกียร์ธรรมดาหล่อๆเลยนะฮะสีดำ นะครับแล้วก็มี Ford สีขาว Mu X ก็มี นะฮะแล้วก็ Ford ที่เป็นชุดแต่งออฟโรดอย่างเงี้ยนะครับ ชุดแต่งครบแบบนี้ก็มีนะครับคุณผู้ชมสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้เลย นะครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่คันนี้ครับคันที่หลุดจองตามที่ผมแจ้งครับคันนี้ นะครับใครที่จองตอนแรกไม่ทันนะครับสำหรับตัวกระบะน่าใช้ก็คือ Mazda BT 50 Pro คันนี้ปี 15 ราคาแค่ 300,000 กว่าบาท 345,000 บาทได้แอร์หลังด้วยนะครับเอาไว้กลับบ้านต่างจังหวัดนะฮะโดยสารด้านหลังนั่งสบายเลยนะครับเปิดแอร์เย็นฉ่ำ ด้านหลังก็จะมีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับมี ตัว Carryboy แอร์หลังนะครับมีตัว rack หลังคาด้านบนนะครับใส่ล้อ แม็กลายลูกโม่สไตล์ออฟโรดนะครับคันนี้รถสวยครับสีบรอนซ์เงิน ดูแลรักษาง่ายสภาพรถเนียบมากครับคันนี้ สภาพรถเนียบมากนี่ครับ โครงสร้างใหญ่บอดี้ใหญ่ นะครับแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องดีเซลนะครับ เครื่องดีเซล นี่ครับ 2.2 คันหน้าสวยเลยคันนี้นะครับ นี่ครับคันนี้ยังว่างนะครับเพิ่งหลุดจองราคา 345,000 บาท Mazda BT 50 Pro 2.2 High Laser นะครับดูภายในเป็นเบาะหนังนะคุณผู้ชม นี่ครับเลขไมล์ก็ใช้งานไปแสนนิดๆเอง นะฮะแสนกับ 9,000 โลนะครับคุ้มแน่นอนคันนี้ นะใครที่สนใจขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาเลยครับเกียร์ธรรมดาขับสนุก ลองสตาร์ทให้ดูกันเลย นะครับคุณผู้ชมเครื่องแบบเงียบกริบเลยคันนี้เครื่องดี นะครับเครื่องดีรถสวย นี่ครับน่าใช้งานนะครับใครกำลังมองหารถกระบะราคาถูกราคาประหยัด ตอบโจทย์เลย 345,000 บาทนะครับคันนี้ได้4ประตู และได้ตัวยกสูง Mazda เป็นบอดี้ที่ใหญ่นะและยังไม่พอได้ Carryboy ได้แอร์หลัง นะครับได้ rack หลังคาเลขไมล์ก็วิ่งไปแค่แสนนิดๆเอง นะครับ ปี 15 วิ่งไป 109,000 ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับคันนี้ นี่ครับ Mazda BT 50 Pro นะใครที่หาอยู่นะครับสอบถามเพิ่มเติมเข้ามานะครับ รถสวยมากคันนี้นี่ครับคอนโซลยังเนียบอยู่เลย เครื่องเสียงวิทยุ built-in เดิมโรงงานนะครับ CD ต่างๆ เลขไมล์ 109,000 นะครับ 109,000 รถสวยพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ สนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้น่าใช้งานมากคันนี้ ใครที่กำลังมองหารถกระบะนะครับราคาประหยัด คันนี้ตอบโจทย์เลยแล้วก็เพิ่งหลุดจองด้วยคันนี้นะ กรณีจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านเราคืนมัดจำนะครับอย่างเคสนี้เราก็คืนมัดจำไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะลูกค้าจัดไม่ผ่านเรื่องติดเรื่องของล่าช้าเรื่องการส่งบัตรเครดิตนะครับก็ ทำมัดจำคืนเรียบร้อยนะครับไม่มีการยึดมัดจำลูกค้านะสนใจอย่างไรแจ้งมานะครับยังมีรถมากมายหลายรุ่นก็ฝากทั้ง4คันนี้ไว้ด้วยแล้วก็5คันที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับย้ำนะครับ นี่ครับเริ่มต้นกับราคากันเพิ่มเติมนะครับแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ Nissan Almera 1.0 VL Turbo 2021 นะครับราคา 425,000 บาทนะครับ Honda City 1.0 RS Turbo 2020 นะครับราคา 455,000 บาทนะครับแล้วก็ Toyota Yaris 1.2 Sport ปี 2020 นะครับเลขไมล์ 50,000 นะครับคันนี้ นะครับ 399,000 บาทสนใจติดต่อด่วนเลยแล้วก็คันนี้เพิ่งหลุดจองสดๆร้อนๆมาอัปเดตรีวิวใหม่สำหรับตัว Mazda BT50 Pro รถกระบะราคาประหยัดน่าใช้งานมากๆราคาเพียง 345,000 บาทเลขไมล์วิ่งไป 190,000 นะครับสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยแล้วก็คันนี้รอปรับสภาพเพิ่งเข้ามา สำหรับตัวหน้าใหม่ นะครับ Mazda BT50 Pro 1.9S นะครับปี 2020.21 เกียร์ธรรมดา 485,000 บาท ฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจคันไหนเพิ่มเติมก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยครับสนใจเข้ามาดูรถสามารถทักไลน์ได้เลยขอ location ร้านได้นะครับหรือว่าพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ